สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเจอกันตอนเช้าอากาศหนาวๆที่มุกดาหารนะครับ การก่อไฟบรรยากาศแบบอีสานสมัยโบราณนะครับ วันนี้เราก่อไฟผิง ที่มุกดาหารนะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้า องศานะครับ ถือว่าหนาว จำเป็นต้องก่อไฟผิงแบบ ชาวบ้านนะครับ แบบพื้นเมืองสมัยโบราณ เราไม่มีเตาผิงเหมือนตะวันตก ต้องมีห้องมิดชิดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอด บรรเทาความหนาวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบบ้านๆขอบคุณครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตามโบราณ เอออันนี้คือที่พบปะสังสรรค์ที่ประชุม ของชาวบ้านของคนในสมาชิกในครอบครัวคือกองไฟเป็นจุดศูนย์รวม ยามหนาว เออมีพบปะสังสรรค์อะไรก็คุยกันที่กองไฟแห่งนี้ เออมีข้าวจี่มีอาหารอะไรก็มาหมกมาย่างมาปิ้งตรงนี้ อ่าถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมของครอบครัว หรือสมาชิกภายในหมู่บ้านครับ การก่อไฟในลักษณะนี้นะครับ ตามชนบทหรือ พื้นบ้าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คงจะไม่เห็นแล้วครับ เพราะว่า เครื่องนุ่งห่มกันหนาวเรามีแบบดีเลยครับ เราไม่ต้องมาพึ่งพาการ ก่อไฟผิงนะครับ นอกจากชนบทที่มีความหนาวจริงๆครับ คลิปนี้ก็เบาๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ